หรือรถบัส
เขาเต้นอาราบิกกันเหรอ
พี่เคยเห็น Step Up ปะ เต้นแข่งกันอะ เอ้ยเอ้ยตาย เอ้ยต้องเต้นต้องเต้น ท่านี้ท่านี้ท่านี้เลยท่าประจำเลย นี่อ่ะ
มีอะไรวิ่ง
เดอะ
หยอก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  เดี๋ยวปลดล็อกรถขับ stream เลยมีอะไรอะ
เอ้ยเขาอยู่อยู่กันเยอะอยู่
ฮะ
ลุงลุงไม่มาอีกแล้วลุง อ่ะแล้วส่งให้เฮียอีกละ แล้วผมไม่เห็นเฮียอีกละ
เหี่ยนี่ไง
เห็นใครนะ ไม่เห็นใครนะ
เปล่าเฮีย
ฮับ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 
ใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
พิมพ์ยังไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ <laughs> มาลุ้นกันนะว่ารอบนี้จะ <laughs> จริง <laughs> ยังไม่ถึงที่เลยอ่ะยังไม่ถึงที่โพลเลย อย่าลืมข้าวเออผมไม่มีข้าวอ่ะ เฮียมีข้าวปะ เฮีย
มีมี
อันพี่บ๊อบเหรอ
หิวมากไหม
เปิดเปล่าไว้
โอเคครับ
อ่ะ
เฮีย
มาละ
ฮะ
อะไรพี่บ๊อบเหรอ
เฮีย จริงจังเฮีย
ใครอะพี่เปา
กินอะไรวะกินหญ้า
ฮะ
ลุงใจเย็น
ถึงจะกินข้าว
เป็นคนน่ารัก
เอาไม่ถามละอืมมาไว้ในฐานที่เข้าใจ
ล่าสุดได้ผมกินยาแล้ว
อะไร
ทำไมรถมันกระเด็น
มันบักมันบัก
เป็นคนน่ารักของผม
มันเหยียบรั้วเปล่า
เมียบักหรือรถบัก
เขาเต้นอาราบิกกันเหรอ
พี่เคยเห็น Step Up ปะ เต้นแข่งกันอ่ะ เอ้ยเอ้ยตาย
ไม่ตาย
รถรถมันเหยียบรั้วพี่รถมันเหยียบรั้วรถมันบัง
ใช่ใช่เราเล่นเธอคันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
คันเนี้ย
ใครที่ใส่สูทด้วยกับเขาทำอะไรก็ F F ไว้ก่อนอะ
นี่เรามาทำอะไรกันอะ
อะไรนะ
ใครที่ใส่สูทไงถ้าเกิดเขาทำอะไรเราแล้วก็ เอฟ สิบสองไว้ก่อนอะ
เรามาทำอะไรกันหรอ
อ๋อชิลชิล
ไม่เขา เขาเคลียร์กันอยู่
เดี๋ยวต้องดูเขาเคลียร์กันก่อนว่ายังไงเดี๋ยวจะให้ใส่กันตรงนี้เลย
เย็นแน่นอนใจเย็น
อ๋อเขาคุยกัน
ใช่ใช่
คุยกันอยู่
คุยข้างใน คนนั้นที่ผมเห็นที่หมูนี่หว่าผมส้มๆอะนะคน
จำหน้ามันไว้นะ จำหน้าพวกมันไว้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เอฟ สิบสองไว้
มาเนี่ย จะไปคุยที่ไหนแรงก็ได้ปะที่กลับแรงเดียว
ไปแลนไปแลนไป
เริ่มแรง